KICK คือใคร KICK เป็นแพลตฟอร์มสตรีมน้องใหม่นะคะ จุดยืนของเขาชัดเจนมากเลยก็คือท้าทาย Twitch ซึ่งแพลตฟอร์ม Kick เนี่ยนะคะ หน้าตาการวาง category หรืออะไรแบบนี้ ใครเห็นก็รู้เลยค่ะว่าถอดแบบ Twitch มาเป๊ะๆ เขาถือกำเนิดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ หลังจากที่ Twitch ประกาศแบน สี่ เว็บพนันใหญ่ นายทุนของ Kick ดอท คอม เป็นเจ้าของเดียวกันกับ Stake ดอท คอม หนึ่งในเว็บพนันรายใหญ่ที่ Twitch ประกาศแบน สำหรับในเรื่องของการไลฟ์นะคะ การไลฟ์สตรีมเกี่ยวกับการพนันในปัจจุบันนี้ คือนุชก็ไม่แน่ใจว่าจุดยืนของ Twitch เขาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่า ยังมีหมวดคาสิโนอยู่เลยค่ะ สิ่งที่เราควรจะต้องรู้เกี่ยวกับ Kick ดอท คอม นะคะ อันแรก เขายังเป็นเบต้าอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าหน้าตาเขาจะเหมือนกับ Twitch เป๊ะๆเลย แต่ว่าในฟีเจอร์หลายๆอย่างนะคะ ก็ยังไม่ได้มีเหมือน Twitch นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ควรจะมี ก็คือแท็กแท็กที่เขามีเนี่ย กดเข้าไปไม่ได้นะ นุชเองนุชก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าตอนนี้มีคนไทยสตรีมอยู่เยอะไหมอะไรไหม ก็ยัง search ไม่ได้ยังหาไปดูไม่ได้ อันนี้นุชก็ใช้เข้าไปดูค่ะ ลองเข้าไปดูในหมวดที่คิดว่าน่าจะมีคนไทย หาคนไทยจากที่ไหนได้บ้าง แล้วถ้า Valorant ล่ะ Recommend for you เจอคนไทยละ เนี่ยมีแท็กไทยนะคะ แต่ว่ากดไปไม่เจออะไรเลยสำหรับ Valorant มีช่องไทยอยู่ สาม ช่อง สิ่งที่ควรรู้ข้อที่สอง ตอนนี้นะคะใน Kick คนดูส่วนมาก สตรีมเมอร์ส่วนมากเป็นภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยเจอคนต่างชาติต่างภาษาและในเรื่องของการทำการตลาดนะคะ ในต่างภาษาเนี่ยคิดว่าภายใน สองถึงสาม ปีเนี่ยน่าจะยังไม่ได้เห็นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เองเขาก็ยังเป็นเบต้าอยู่แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่จะต้องพัฒนาแพลตฟอร์มของตัวเองไปให้มีความพร้อมมากกว่านี้ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้เองเขาก็ลุกที่จะใช้เงินทำการตลาดมากพอสมควรเลยล่ะ สิ่งที่ควรรู้ข้อถัดมาก็คือ ถึงแม้ว่าตอนนี้ Kick จะได้รับความสนใจเยอะมากขึ้นได้รับการกล่าวถึงมากขึ้น แต่ว่าก็ยังมีปัญหาในส่วนของภาพลักษณ์อยู่ค่ะ เนื่องจากว่านายทุนเจ้าของนะคะ เป็นรายเดียวกันกับเว็บพนันขนาดใหญ่ และด้วยความที่เขายังเป็นเบต้าอยู่ ระบบทุกอย่างอะไรยังไงก็คือแทบยังไม่มี จี อง จี เอ็ม คนดูแลก็แทบจะไม่มี และมีประวัติค่ะว่ามีสตรีมเมอร์ไลฟ์หนังผู้ใหญ่ แต่ก็ไม่ถูกแบนไม่ทำอะไร และล่าสุด เอ็กซ์ คิว ซี ค่ะ ไลฟ์ Netflix ก็ไม่โดนแบน อันเนี้ยส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าเขายังเป็นเบต้าอยู่ระบบหลังบ้านใดๆทั้งสิ้น คือไม่มีความพร้อมใดๆทั้งนั้น รวมถึงบุคลากรนะคะในการที่จะดูแลเว็บไซต์ หลังจากที่เขาเปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ ผ่านมา สอง เดือนค่ะ เดือนธันวาเนี่ยก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น เขาเริ่มทำการโปรโมท เริ่มทำการตลาด โดยเขาร่วมมือกับ Trainwreck ที วี ค่ะ ซึ่งก็จัดว่าเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ แล้วก็เป็น Public Speaker Trainwreck ที วี เนี่ยเขาก็คือสตรีมเมอร์ชื่อดังคนหนึ่งใน Twitch เช่นกันค่ะ ซึ่งคนนี้เขาก็เคยเป็น partner กับ Stake ดอท คอม มาก่อนนะคะ ในการไลฟ์สตรีมเว็บพนัน หลังจากนั้นนะคะ กระแสต่างๆของ Kick เนี่ยก็จะมีมาในทุกๆ Twitch Drama เมื่อไหร่ที่ Twitch มีดราม่าอะไรเกิดขึ้น เขาต้องขอเอี่ยวด้วย ประมาณว่า Twitch ใช่ไหมคุณอึดอัดกับ Twitch เหรอ มา Kick สิ และไฮไลท์ที่เขาใช้โปรโมทแพลตฟอร์มมาตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็คือส่วนแบ่ง subscribe ค่ะ เก้าสิบห้า ต่อ ห้า นั่นหมายความว่าเมื่อเวลาที่มีคนดูมา subscribe เนี่ย สตรีมเมอร์จะได้รับส่วนแบ่งมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดเมื่อเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นๆในปัจจุบันนี้ อย่างเช่น YouTube เนี่ยก็จะเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ และ Twitch นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ และสิ่งที่ควรรู้อีกเรื่องหนึ่ง ใช้ระบบ Video System ตัวเดียวกับ Twitch โดยใช้บริการผ่าน เอ ดับเบิลยู เอส ซึ่งนั่นก็คือ Amazon Web Service โดยข้อมูลนี้นะคะได้รับการเปิดเผยครั้งแรกทาง Twitter ค่ะ โดย Account Cyrus Hall ทาง ซี อี โอ ของ Twitch ก็ออกมายอมรับเรื่องนี้ แต่ว่าเขาบอกว่า Twitch เนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในรายได้ตรงนี้นะคะ และไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เพราะว่า เอ ดับเบิลยู เอส กับ Twitch เนี่ยถือว่าเป็นคนละบริษัทการอำนาจการตัดสินใจไม่เกี่ยวข้องกัน บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย ยังไงมันก็ Amazon เหมือนกันน่ะ ถ้าไม่อยากให้ Kick มาเป็นคู่แข่ง Twitch Amazon ก็สามารถสั่งให้ เอ ดับเบิลยู เอส งดบริการให้กับ Kick ก็ได้นี่ แต่เอาความเห็นส่วนตัวของนุชนะคะ ธุรกิจก็คือธุรกิจ เอ ดับเบิลยู เอส เขาก็มีหน้าที่นะคะ มี performance มี เค พี ไอ ของเขา Twitch ก็มีของตัวเอง และคนที่ได้รับผลประโยชน์ก็แน่นอนแหละ Amazon และสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ที่ทำให้ Kick ถูกพูดถึงมาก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 ยิ่งกว่าที่ผ่านมา เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนแล้วค่ะ Ninja restream ไปที่ Kick ก็มากพอให้คนพูดถึงแล้ว แต่ว่าเรื่องของ Ninja ถูกกลบไปในทันทีค่ะ หลังจากที่ Kick ประกาศเซ็นสัญญากับ เอ็กซ์ คิว ซี สตรีมเมอร์ชื่อดังอันดับต้นๆของ Twitch โดยสัญญานี้นะคะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็แค่ สามพันห้าร้อย ล้านบาทเอง และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันนะคะ ก็ตามมาด้วยการประกาศเซ็นสัญญาร่วมกับ Kick ค่ะของ Amouranth Sexy Star อันดับท็อปของ Twitch และสัญญาของทั้งสองคนนี้นะคะ ไม่ใช่สัญญา Exclusive คือเขาสามารถที่จะสตรีมที่ไหนก็ได้ อันนี้ต้องมองว่าเป็น movement ที่ฉลาดมากๆของ Kick แล้วก็ตัวเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ คิว ซี หรือ Amouranth นุชมองว่าเหมาะสมสำหรับแพลตฟอร์มนี้ อันดับแรกก็คือ เอ็กซ์ คิว ซี เป็นนักพนันตัวยง และข้อที่สอง Amouranth ก็คือ Sexy Star คือสตรีมเมอร์ทั้งสองคนนี้นะคะ เขามีภาพลักษณ์ Dirty อยู่ในตัวอยู่แล้ว ซึ่งก็สอดคล้องกับภาพลักษณ์ในปัจจุบันนี้ของ Kick และสำหรับข่าวของ เอ็กซ์ คิว ซี นะคะ ก็ได้สื่อมากมายค่ะ คือเว็บข่าวชื่อดังทั้งหลายนะคะ ก็พร้อมใจที่จะลงข่าวค่ะในเรื่องของ Kick และ เอ็กซ์ คิว ซี รวมถึงเป็นกระแสอย่างมากมายใน Twitter และปรากฏการณ์นี้ทำให้ Kick มียอด User เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และในปัจจุบันนี้นะคะ ทั้ง เอ็กซ์ คิว ซี Amouranth และ Trainwreck ก็ยังไลฟ์ใน Twitch อยู่ ซึ่ง เอ็กซ์ คิว ซี เนี่ย ปัจจุบันเนี้ยเขายังสตรีมใน Twitch โดยยังสตรีมอยู่ทุกวันค่ะ วันละประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่เขาจะเริ่มไปสตรีมใน Kick แล้วตอนนี้นะคะ เอ็กซ์ คิว ซี ก็ไลฟ์อยู่ใน Kick พอดีค่ะ เขาไลฟ์ Minecraft อยู่ยอดวิวนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน Category Minecraft ก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ด้วยยอดคนดู สามหมื่นเจ็ดพัน อีก หนึ่งพัน วิวนะคะ ก็เป็นของสตรีมเมอร์คนอื่นๆค่ะ อันดับ สอง ก็ เจ็ดสิบสี่ วิว ก็ไล่ๆกันลงมาเรื่อยๆ และ category ยอดนิยมนะคะ ที่อยู่อันดับแบบ top สาม เสมอตลอดมาก็คือ Just Chatting อันนี้ไม่แปลกใจ อันถัดมาแปลกสำหรับที่อื่นแต่ไม่แปลกสำหรับ Kick ก็คือ Slot and Casino ถือว่าเป็น movement ที่ฉลาดของ Kick นะคะ ที่เขามองว่าตัวเองเป็น underdog เป็นมวยรอง เพราะฉะนั้นการที่จะเซ็นสัญญากับสตรีมเมอร์ชื่อดังที่ดึงให้เขามาเนี่ย เงื่อนไขก็คือจะต้องไม่ผูกมัดนะคะ แล้วก็อาศัยสตรีมเมอร์เหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ โปรโมทแพลตฟอร์มไปยังที่อื่นๆ มันเป็นการเรียนรู้จากในอดีตค่ะ ที่ว่าคนดูเนี่ยมักจะไม่เปลี่ยนแพลตฟอร์มค่ะ เขาก็จะอยู่ที่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งสตรีมเมอร์คนนี้ไม่อยู่ เขาก็ไปดูคนอื่น คนที่ย้ายตามไปดูเนี่ยมักจะเป็น เอฟ ซี ตัวจริงเท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่สัญญาของ Kick นะคะ ไม่ได้กำหนดว่าจะต้อง Exclusive เนี่ย มันก็เป็นโอกาสให้สตรีมเมอร์เขาสามารถที่จะไปโปรโมตตัวเองในแพลตฟอร์มอื่นได้ ก็อย่างที่ เอ็กซ์ คิว ซี ทำเนี่ยค่ะ ก็คือมาไลฟ์ใน Twitch นะคะ สัก สองถึงสาม ชั่วโมง ก่อนที่จะไปไลฟ์ที่ Kick ต่อ เพราะฉะนั้นแชท community ที่เขากำลังคุยกำลังเมามันยังติดลมอยู่เนี่ย แน่นอนแหละเขาก็กระโดดไปเมาส์ต่อกันที่ Kick ดึงคนดูนะคะ จากแพลตฟอร์มอื่นมาได้ถึง สามหมื่นหกพัน ในช่วงต้นเนี่ย เป็นการพิสูจน์แล้วค่ะว่าวิธีนี้ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเงื่อนไข Exclusive สรุปยอดวิวของ เอ็กซ์ คิว ซี สิบเอ็ด วันแรกหลังจากที่ย้ายไป Kick นะคะ ข้อมูลนี้ทำโดย Stream Hatchet พบว่ายอดวิวสูงสุดลดลงเพียง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ยอดวิวเฉลี่ยลดลงไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เล่ามาทั้งหมดอันนี้คือทุกคนก็สามารถเข้าใจได้ไม่ยากค่ะว่าทำไมมันถึงเป็นประเด็นทำไมมันถึงดราม่า ทีเนี้ยพอมันเป็นดราม่านะคะ นอกจากจะมีฝ่ายยี้ไม่ว่าจะเป็นยี้เพราะเป็นเว็บพนัน ยี้เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มก๊อปปี้ ยี้เพราะว่าเลียนแบบอะไรก็ตาม มันก็ต้องมีฝ่ายอวยค่ะ ถ้ามันไม่มีฝ่ายอวยมีแต่ฝ่ายยี้มันจะดราม่าได้ยังไงสำหรับฝ่ายอวยนะคะ สาเหตุที่เขาอวยก็เพราะว่าอันแรกส่วนแบ่ง sub split เก้าสิบห้าต่อห้า เขามองว่าถ้ายอด Subscribe นะคะ เขาพอๆกับ Twitch Streamer คนนั้นก็จะมีรายได้มากกว่า อีกเรื่องหนึ่งอันนี้นุ้มองว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากกว่า Sub Split เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซะอีกก็คือมาจากตัว Twitch เองเนี่ยแหละค่ะ ภายใน สอง ปีกว่าๆที่ผ่านมาตัว Twitch เองเขาก็ไม่ได้มี movement อะไรที่โอ้โหเหมือนเมื่อก่อนค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้สตรีมเมอร์รู้สึกว่า Twitch เอาใจใส่ Twitch สนใจ community แล้วตัว community ใน Twitch เองเนี่ยค่ะก็เสน่ห์มันก็เริ่มหายไปลดลงมันเปลี่ยนไป คนที่อยู่ใน Twitch นะคะมามากกว่า สี่ ปีเนี่ยเขาก็เริ่มโหยหาค่ะ Twitch แบบเมื่อก่อน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คนที่ทันคนที่อยู่มาตั้งแต่ Justin ที วี เขาก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเขาอยากได้ community แบบเก่าๆ กลับมา อันนี้เป็น report นะคะของ Stream Hatchet ของปีที่ผ่านมาของปี สองพันยี่สิบสอง เขาแสดงให้เห็นว่าถึงแม้ว่าจะมีคู่แข่งมานะคะ จะมี YouTube จะมี Facebook อะไรเป็นคู่แข่ง Twitch มาเนี่ย ผลลัพธ์ของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถึงแม้ว่า Twitch เองนะคะ ยอดวิว Watch Hour นะคะ จะ drop ลง ก็ยังนำโด่งอยู่ดีค่ะ จัดได้ว่าไม่ว่าจะเป็น YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ ยังถือว่าไม่สามารถที่จะแข่งขันกับ Twitch ได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งค่ะที่ Twitch เขามองว่าไม่มีใครทำอะไรได้ เราแข็งแกร่งเหลือเกิน เพราะฉะนั้นหยุดพัฒนาดีกว่า มาโฟกัสในเรื่องของสร้างผลกำไรดีกว่า ตัว Amazon เองบริษัทแม่เองก็เอามีดจ่อคอซะเหลือเกิน และสำหรับ report นะคะของ คิว หนึ่ง ปีนี้นะ ส่วนแบ่งของวิดีโอเกม stream platform นะคะของตลาดวิดีโอเกม live stream เนี่ย Twitch ได้ส่วนแบ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง สี่เปอร์เซ็นต์ในขณะที่ YouTube นะคะได้ส่วนแบ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สองเปอร์เซ็นต์คู่แข่งก็ยังไม่สามารถที่จะจี้ติดได้ เขาก็เลยโอเค โฟกัสกันเรื่องเงินต่อไปแล้วกันนะ เนี่ยแหละค่ะ สาเหตุหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจ Kick มากขึ้น เพราะหลายคนมากๆค่ะ เขาหวังว่า Kick เนี่ยจะเป็นความหวังค่ะ จะเป็นเหมือนกับ Justin ที วี ในอดีต ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ เพราะปัจจุบันนี้นะคะ ยังมองไม่เห็นภาพเลยค่ะว่า Kick จะทำเงินได้ยังไง อันนี้ก็ต้องรอดูกันไปยาวๆค่ะว่า Kick เขาจะสามารถสร้าง community ขึ้นมาได้ในแบบ Twitch ในอดีตหรือเปล่านะคะ ตัวผู้บริหารตัวทีมงานมี passion กับการ live stream แค่ไหน หรือว่าจริงๆแล้วเขาต้องการที่จะเอาชนะต้องการที่จะตบหน้า Twitch นะคะ ที่ไม่สนับสนุนเว็บการพนัน และสิ่งที่คนอยากรู้ว่า เฮ้ย Kick มันดีกว่า Twitch Twitch ดีกว่า Kick ไหม เรามาว่ากันที่ตัวเลขดีกว่า อันนี้เป็น stat นะคะ Static Live Streaming ของ Twitch ณ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวใน Twitch ทั้งหมดตอนนี้อยู่หนึ่งล้านสอง มี Channel ที่ Active นะคะ ที่ Live อยู่ หกหมื่น Channel เมื่อเทียบกับ Kick ตอนนี้นะคะ มียอดวิวทั้งหมดอยู่ แสนสอง Twitch คือล้านสอง ในแสนสองเนี้ยสามหมื่นกับสี่หมื่นวิวก็เป็นของ เอ็กซ์ คิว ซี ค่ะ และเรามาดูนะคะ แนวโน้มของ Kick นะคะ ตั้งแต่ที่เขาเริ่มมาเลยตั้งแต่เดือน December ที่ผ่านมา ตารางข้างบนนะคะ สีชมพูสีเหลืองอันนี้ก็คือ average view ค่ะ สีเหลืองคือ average view กับสีชมพูคือ peak view นุชให้ความสำคัญที่สีเหลืองนะคะ average view นะคะ ก็คือ ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แนวโน้มขึ้นมาเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อย แต่ส่วนแท่งสีชมพูเนี่ยขึ้นมาปี๊ดเลย ในแท่งนี้นะคะ สีชมพูแท่งนี้อยู่ในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาค่ะ ก็คือช่วงที่มีข่าวนะคะ เอ็กซ์ คิว ซี เซ็นสัญญากับ Kick เพราะฉะนั้นยอดวิวส่วนมากก็คือยอดชะโงกค่ะ เข้ามาดูซิ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ยอดมุงนั่นเอง ซึ่งนุชก็คือหนึ่งในนั้น และพอมาดูตรงนี้นะคะ Peak Channel กับ Average Channel หลังจากเดือนเมษาค่ะ ก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ จากการประชาสัมพันธ์จากข่าวจากดราม่าทั้งหลาย แล้วก็มาที่แท่งกระโดดตรงนี้ค่ะ เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาเช่นกัน อันนี้ดูด้วยตาเปล่าคร่าวๆ เราเห็นได้ชัดเจนมากเลยค่ะ ข้างบนคือคนดู ข้างล่างคือ Channel สัดส่วนของ Channel นะคะ เพิ่มขึ้นเยอะกว่าสัดส่วนของคนดูแบบเห็นได้ชัดเลยล่ะ และนี้ค่ะก็คือ Top Channel นะคะ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาก็คือ Adin Ross ค่ะ เป็นอดีต Twitch Streamer นะคะ ที่ถูกแบนจาก Twitch แล้วก็มาเซ็นสัญญากับ Kick ข่าวของ Adin Ross เนี่ยก็เป็นข่าวที่ดังอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยค่ะ ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนพูดถึงประเด็นของ Adin Ross อยู่ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของ Sizing เนี่ย อันนี้นุกก็มองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ เพราะว่าตัว Kick เองเนี่ยจัดว่าเป็นแพลตฟอร์มใหม่นะคะ Sizing ก็ไม่เท่ากับ Twitch แน่นอน ส่วนถ้าใครจะถามว่า เฮ้ย จะไป Kick หรืออยู่ Twitch ดี อันนี้นุชมองว่าแล้วแต่คนเลยค่ะ คุณสามารถที่จะสตรีมใน Kick ได้ แล้วคุณก็ restream นะคะ Kick YouTube Facebook ยกเว้น Twitch เราสามารถที่จะ restream ที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็มี Kick อยู่ในนั้น และหรือว่าถ้าคุณแฮปปี้นะคะ ที่จะสตรีมใน Twitch อยู่กับ Twitch ชอบ Community ใน Twitch ก็สตรีมใน Twitch ค่ะ โดยรวมตอนนี้ในเรื่องของฟีเจอร์ยอดวิวนะคะ Kick ยังถือว่าห่างไกลกว่า Twitch มากๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในระยะยาวหรือเปล่านะคะ อันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ หนูคิดว่าต้องมีสัก สองถึงสาม ปี แต่ก็ไม่แน่ค่ะ เพราะตอนแรกหนูคิดว่าเราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ อย่างน้อย สอง ปีให้หลังหลังจากที่ Kick เกิด เพราะนุชไม่คิดว่าจะมีคนไทยนะคะ สนใจหรือรู้จัก Kick แต่ว่าเขาใช้เวลาแค่ครึ่งปีเท่านั้นเองค่ะ จากเดือนธันวาคมจนถึงตอนนี้ คนไทยหลายคนก็เริ่มที่จะรู้จัก Kick เราก็เริ่มเข้ามาถามนุชแล้วว่า Kick ดีไหม น่าสนใจหรือเปล่า ก็เอาเป็นว่าก็ลองพิจารณาดูแล้วกันค่ะว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ก็โดยรวมก็อย่างที่นุชบอกค่ะ เขายังมีขนาดที่เล็กกว่า Twitch ยังเป็นเบต้า แล้วฟีเจอร์อะไรหลาย ๆ อย่างก็ยังไม่เท่านะคะ ตัว Sizing Community ก็ยังเล็กกว่า ส่วนในเรื่องของต่างชาติต่างภาษาเนี่ยน้อยมากค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นสตรีมเมอร์ยังเป็นคนดูภาษาอังกฤษอยู่ ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะรู้สึกแฮปปี้นะคะ กับ Community ใน Kick มากกว่า Twitch ก็เป็นได้ค่ะ สำหรับวันนี้ Skip Cutscene ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครมีอะไรมีความเห็นเพิ่มเติมอะไรยังไงนะคะ อันนี้นุชก็ไม่แน่ใจว่านุช wrap up ได้ครบถ้วนหรือเปล่านะคะ ใครมีอะไรอยากเสริมนะคะ ก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ Skip Cutscene ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Happy Streaming นะคะ